แป๊บหนึ่งนะ เกลียดความสูงด้วยว่าขอร้อง
ฉันต้องย่อให้
คลิปนี้วันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2022 โอเค เราจะมา recap คอนเสิร์ต KinnPorsche วันที่ 25 ที่ผ่านมาให้ฟังกัน ตอนแรกอาจจะมา recap หลังจากที่แบบเสียงหายแล้ว แต่ว่าชาไม่ได้อยากปล่อยให้แบบ moment ดีๆมันผ่านไปนาน ก็เลยมา recap เลยละกัน โอเค ก็เดี๋ยวจะมา recap ตั้งแต่วันจองบัตรจนถึงวันคอนเลยละกัน เพราะว่า เรื่องราวมันเยอะมาก อ่ะ เริ่มที่เก็บวีกัน18 มิถุนายน ปี 2022 วันกดบัตร วันนั้นอะค่ายอะออกมาบอกว่า มีคอนเสิร์ตวันเดียวคือวันอาทิตย์วันที่ 24 คือรู้เลยอะว่าไม่ได้ เพราะว่า คนรักพี่ๆเขาเยอะมาก ก็เลยแบบ แต่เราก็หวังนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หวังเข้าใจปะคือมันหวังคือถ้าได้ไปมันก็โชคดี แต่ว่า ถ้า ไม่ได้ไป ก็เสียใจอะไรวะ <laughs> ซึ่งมีชาแล้วก็เพื่อนอีก2คนที่รอกดบัตร คือมีชากับปุณขออนุญาตพูดชื่อนะ ชากับปุณที่กดบัตรกันอยู่ที่บ้าน แต่ว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออาร์ตที่แบบเขาไปกดบัตรที่หน้าเคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นไปตามคาด ไม่ได้ พูดตรงๆคือเสียใจมาก เอาง่ายๆ คือเสียใจมากๆ เพราะว่า เดี๋ยว recap ให้ฟังว่าทำไมเราถึงอยากไปคอนเสิร์ตนี้มากๆอะไรเงี้ย สรุปผลสุดท้ายคืออาร์ตกดได้ใบหนึ่งคือเราอะตั้งใจจะไปบัตร 3,000 ถึง 3,500 แต่ว่า อาร์ตกดได้บัตรโซน 1,500 มา ซึ่งมันจะไกลออกมาอีก คือขอบคุณอาร์ตมากคือ เพื่อนๆก็รู้แหละว่าแบบเราอยากไปมากๆ แล้วก็แบบ เราอยากเจอพี่ เราเมนพี่โปนะเราก็อยากแบบอยากไปเจอเขามากๆอะไรเงี้ยอาร์ตก็เลยแบบให้บัตรนั้นกับเราขอบคุณอาร์ตมากๆ ตอนแรกเราก็ไม่ได้กล้ารับเพราะอาร์ตก็อุตส่าห์แบบกดได้สักพักหนึ่งค่ายเหนือเมฆ ออกมาบอกว่าเพิ่มวันคอนวันที่ 25 ก็คือวันจันทร์ ก็เลย โอเค ตอนเย็นตั้งหน้าตั้งตารอกด กันอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง เป็นไปตามคาดฝั่งชาคือ น้องเขียวไม่เดิน แล้วก็เว็บล่มด้วยอะไรเงี้ยปัญหามันเยอะมากๆแล้วชาก็เครียดมากๆเพราะว่า คือเราได้ไปแล้วก็จริงแต่ถ้าเราได้ไปใกล้กว่านั้นน่ะเราก็จะ joy มากกว่านั้นจะรู้สึกดีมากกว่านั้นเอาง่ายๆ ผลปรากฏสักพักหนึ่งปุณทักมาบอกว่ากดได้บัตร 3,000 ซึ่งเป็นโซนที่เราอยากไปเราได้ไปด้วยกันพร้อมกัน3คน คือตอนนั้นมันทั้งดีใจ ดีใจจะร้องไห้เอาง่ายๆคือมันดีใจมากๆเพราะว่า เราได้ไปเจอเขาแล้วอะเจอคนที่เราชื่นชอบศิลปินที่เราแบบ support จริงๆ จนวันที่ 18 กรกฎาคมทางค่ายออกมาประกาศคนที่ได้สิทธิ์อื่นๆต่างๆ แล้วปุ้นอะทักมาบอกชาว่าแบบ ชาได้สิทธิ์ group photo นะ ดีใจแบบดีใจมากๆ คือไม่ได้คิดว่าแบบ จะโชคดี ซึ่งเราไม่ได้คาดหวังด้วยแหละ เพราะมันไม่ได้คาดหวังสิ่งที่ไม่ได้ตามมาที่ หวังมันก็จะเป็นงงปะต่อมาสักพักหนึ่ง ปุณก็ทักมาบอกอีกว่า โซนชาบัตรชาได้ สิทธิ์ sound check ตอนนั้นน่ะคำของปอเช่ขึ้นมาในหัวเลยว่าแบบ หนูเก็บความโชคดีทั้งหมดมาเพื่อเจอพี่
สวัสดีครับอาโปครับ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยไม่เอาไม่ได้ข้ามไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเคสวัสดีครับบาร์โค้ดนะครับ
วันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2022 ก็เป็นวันคอนแล้ว เราก็ไป คือ มันเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราคาดเคลื่อนกับพี่โปอีกแล้ว <laughs> ก็คือ เราเข้าทวิตอะ แล้วแบบทุกๆคนบอกว่าพี่ๆเขาออกมาถ่าย โปรเจกต์ที่แฟนคลับเขาทำให้อะไรเงี้ย แล้วเราอะรถติดอยู่ตรงเมืองทอง อีกนิดเดียวอะจะถึงอยู่แล้วอะ พอเราถึงปุ๊บพี่ๆเขาเข้าไปแล้ว หนูลูก วันคอนอะเราอะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ เพราะว่า เราตั้งใจไปเสพ moment จริงๆ แล้วก็พอไปถึงปุ๊บก็รอเวลาแบบเข้า แบบลงทะเบียนเข้า sound check อะไรเงี้ย คลิปที่เราเอามาวันนี้ที่ถ่ายใน hall ทั้งหมดอะได้รับการอนุญาตจากพี่ปอนหมดแล้วนะ คนที่แบบได้เข้า sound check วันที่ 25 พี่ปอน อุ๊ยท้องร้องได้ยินวะ หิวข้าว อุ๊ย คือคลิปที่เอามาวันนี้ที่ปอนประกาศแล้วนะว่าหมายถึงประกาศใน hall นะแบบพูดว่าแบบวันที่ 25 เขาให้ถ่ายได้เนาะ เป็น sound check นะ ไม่ใช่แบบบรรยากาศในคอนเนาะ จะบอกว่าที่เอามาเนี่ย ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ พูดถึงบรรยากาศในคอนก็ปกติไม่มีอะไร พอเริ่มโชว์คือ จะบอกว่าเรา joy มากๆตั้งแต่ต้นโชว์จนถึงโชว์จบ โชว์ที่ยังตาตึงใจเราอยู่ณทุกวันนี้ก็คือโชว์ของไบเบิล ไม่ว่าจะเป็นตอนเวกัสพีทหรือว่าโชว์ของตระกูลลอง คือด้วยเพลงที่เลือกมาอะไรเงี้ย อันนี้ในความรู้สึกของชานะ ชารู้สึกว่า มันส่งเสริมตัวของเวกัสมากๆ feel ซาตานอะแล้วก็ โชว์ที่ หัวอกคนเป็นแม่เนาะภูมิใจก็คือโชว์ของน้องบาร์โค้ดคือบาร์โค้ดยิ่งโตยิ่งหล่อง่ายๆน้องเต้นเก่งมากความเล่นหูเล่นตาของน้องเรารู้สึกเราประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องมากเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนที่แบบตามน้องมาแรกๆอะไรเงี้ยคือวันแรก น้องจะแบบขี้เขินขี้อายมากพอมาวันนี้น้องกล้าแสดงออกน้อง joy กับโชว์และน้องมันกับโชว์มากๆยิ่งตอน encore อะไรเงี้ยแบบเราดีใจที่เห็นน้องแบบ joy กับพี่ๆทุกๆคนแล้วก็โชว์ของพี่ๆ Slot Machine คือมันดีมากๆอะไรเงี้ยเราเป็นคนหนึ่งที่แบบ ซุ่มร้องเพลง Free Fall อะไรเงี้ยมาเป็นเดือนเพื่อที่จะไปร้องกับพี่ๆเขา แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซึ่ง มันดีใจมากยิ่งพี่ไมค์กับกีตาร์คือแบบ โอ๊ยจะตายอ่ะ คือพี่ไมค์เห็นไกลๆยังรู้เลยอะว่าหล่อ หล่อแบบหล่อหล่ออยากตะโกนให้มันดังกว่านี้แต่เสียงมันได้แค่นี้จริงๆดีใจกับทุกๆคนมากๆที่แบบทั้ง16คนเลยรวมถึงทีมงาน Be On Cloud ด้วยดีใจทุกๆคนที่แบบ มีวันนี้เนาะแล้วก็ ช่วง encore ที่เห็นเลแบบนี้เพราะว่าจดไว้นะ <laughs> ว่าจำไม่ได้ มันเยอะไปหมดเลยเหตุการณ์วันนั้นช่วง encore คือ joy มากก็ตอนที่พี่โปพูดความในใจอะ ยอมรับสารภาพว่า ร้องไห้นะ เพราะว่าคือต้องบอกว่าเรารู้ไม่หมดนะว่าพี่เขาผ่านอะไรมาบ้างในวงการบันเทิงหรือชีวิตที่ผ่านมาแต่เรารับรู้ได้ถึง เรารู้เท่าที่แบบเขาเคยพูดเขาเคยให้รู้ซึ่ง สำหรับเรารู้สึกว่า ที่ผ่านมามันก็มากพอแล้วแล้วก็ดีใจที่วันนี้เขาได้เจอ ครอบครัว Be On Cloud ได้เจอพี่ปอนได้เจอพี่ไม้หรือได้เจอแบบ ทุกๆคนที่เขาแบบ มาประจบกันตรงกลางอะคือทุกคนใน Be On Cloud แบบในความรู้สึกชานะชารู้สึกว่าเขาเดินไปด้วยกันนะไม่ได้แบบแยกไปคนละทิศคนละทางแบบคอย support กันตลอดดีใจที่ทุกๆคนมาเจอกัน รวมถึงตัว ของชาด้วยดีใจที่ ได้มาเจอทุกๆคนก็ อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าทำไมเราถึงอยากไปคอนนี้มากๆเพราะว่า เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เราไม่รู้ว่าอะไร มันตลกร้ายหรืออะไรในชีวิตเรา คือเราอะคาดกับพี่โป ประมาณ 5-6 ครั้งได้อะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ คือต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้แบบไปดักรอเจอเขาอะไรอย่างงี้นะหมายถึงที่คาดในที่นี้หมายถึงว่า เรา ไปที่นี่ สมมตินะเหตุการณ์สมมติเราอยู่เซ็นเวิลด์อะไรเงี้ยแล้วพี่โปอยู่สยาม ซึ่ง มันเหตุการณ์สถานที่มันใกล้กันมากอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เจอกันคลาดเคลื่อนกันหรือแม้แบบเราไปพระนครตอนเช้า แล้วตอนเย็นพี่โปมาพระนครอะไรเงี้ยหรือแบบเราอยู่ตรงนี้พี่โปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย เรามารู้ทีหลังตลอดเลยซึ่งมันเป็นเหตุการณ์แบบนั้นบ่อยมากๆแล้วเรารู้สึก เอาพูดตรงๆ คือเรานอยมากๆ แล้วก็เราบ่นกับเพื่อนว่า ทำไมวะ ตลอดเลยอะไรเงี้ย บวกกับ คือมันไม่ได้มีงานเปิดด้วย ค่อนข้างเสียใจแล้วก็นอย เราก็เลย ค่อนข้างคาดหวังกับคอนมากๆ ว่าต้องได้ไปเจอ พอมันได้ไปเจอจริงๆ คือสำหรับเราอะชารู้สึกว่ามันคุ้มค่าในชีวิตของชา เรารู้สึกว่าสำหรับชาแค่เท่านี้มันก็ดีมากๆแล้ว ได้เห็นเขาไกลๆอะ support เขาอยู่ห่างๆอะไรเงี้ย มันดีมากๆสำหรับชาเลย จริงๆต้องบอกเลยว่า อันนี้พูดแบบ ความในใจ <laughs> พูดความในใจเลยเนาะ ต้องบอกว่าพี่โปอะ ดีใจนะที่ได้มารู้จักพี่โป พี่โปคือคนที่ เข้ามาเปลี่ยนอะไรในชีวิตชาเยอะมากเว้ย ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ เปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะ คือชาเคยชอบสีเหลืองมากๆเว้ย แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตชามันกลับกลายเป็นสีดำอะ มันมืดไปหมดเลย พอวันหนึ่งเราได้มารู้จักกับพี่โป มันกลับกลายเป็นว่าเขาทำให้เรากลับมาชอบสีเหลืองอีกครั้งอะ คือเราทุกวันนี้ชีวิตชามัน colorful มากๆเว้ย เรามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น คือชาเข้าใจว่าชาเป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตมากๆแล้วอะไรเงี้ย เป็นคนที่ใช้ชีวิตตาม ในแบบที่อยากทำมากๆแล้ว พอเราได้มารู้จักพี่โปอีกอะ มันยิ่งส่งเสริมความคิดของชา ขึ้นไป มากขึ้นอีก พูดง่ายๆคือชามีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิต มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่สำหรับชามันยิ่งใหญ่มากๆ กับการที่ได้มารู้จัก แล้วก็ได้มารัก พี่โปอยากจะบอกพี่โปว่า จริงๆ เรารู้อยู่แล้วว่าแบบพี่โปเขาจะใช้ชีวิตในแบบสิ่งที่เขาอยากทำอยู่แล้วก็อยากให้เป็นแบบนั้นต่อไป แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่า พี่โปจะมีแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนคอย support ในสิ่งที่พี่โปทำอยู่แล้ว <laughs> จะร้องไห้ เออ นั่นแหละ รักมากๆนะ ชาไม่รู้นะว่าตลอดไปมันมีจริงไหม ชาไม่สัญญาว่าจะ support ตลอดไป แต่สัญญาว่าจะ support ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ชาจะทำได้ ยังไงก็มีความสุขมากๆนะคะ ดีใจที่เห็นพี่ มีความสุขในทุกๆวัน ใช้ชีวิต ในแบบที่พี่อยากทำ แล้วหนูก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ชารู้นะว่าแบบพี่รู้ว่ามีแฟนคลับรักพี่มากขนาดไหน แต่จริงๆแล้วอาจจะ มีคนที่รักพี่เยอะ มากกว่านี้ก็ได้ ทั้งคนที่ได้ไปคอน คนที่ไม่ได้ไปคอน หรือคนที่แบบไปตามพี่หรือไม่ได้ตามอะไรเงี้ย เราเชื่อว่ามีหลายคนมากที่แบบรักพี่ในแบบที่พี่เป็นเว้ย เอ้ยเว้ย ขอโทษค่ะ <laughs> recap อีกนิดนึงก็เราอะดีใจมากๆนะที่แบบเห็นคนรักแบบ ทั้ง 16 คนค่ะคือพี่ต๋องอะพูดว่าพวกเราอะน่ารักตรงที่เรา support ทุกคนอะซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆ คือทุกคนในคอนอะแบบส่งเสริมทุกๆคนจริงๆ support ทุกๆคนจริงๆ ซึ่งเราดีใจมากๆที่แบบเราได้มาอยู่ครอบครัวนี้อะดีใจมากๆนะที่แบบได้รู้จักกับทุกๆคน ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ด้อมนี้ ดีใจมากๆที่ได้มารู้จักกับคนเก่งๆ ทุกๆคนแบบนี้ พี่ปอนอะเก่งมากๆจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะแบบดูแลทั้ง 16 คนรวมถึงแบบทีมงานคนอื่นๆด้วยอะซึ่ง จะพูดเลยนะแป๊บนึงอย่างที่บอกไปอะคือทุกคนไม่ได้แบบไปคนละทิศละทางอะคือพวกเขาทุกคนไปด้วยกันอะ Be On Cloud ดีตรงที่เขา take action แฟนคลับทุกอย่าง และ take action เร็ว เออเราดีใจมากๆที่แบบทุกๆคนได้มาเจอกัน ดีใจมากๆที่เราได้เจอ กับทีมงานที่ดีมากขนาดนี้ สุดท้ายนี้นะ ถ้าพี่โปจำได้ มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งของหนูไปพูดกับพี่โปว่า พี่โปคะเพื่อนหนูที่ชื่อไอซ์ทีชอบพี่มากเลยนะคะ แล้วพี่โปตอบกลับมาว่า ได้ครับ จะบอกว่าคนที่ชื่อไอซ์ทีคนนั้น คือหนูเองนะพี่โป หนูชอบพี่มากนะ แล้วก็จะ support ไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างที่บอกไปเนาะสำหรับตัวเราเองก่อน บอกกับตัวเราเองก่อน ถ้าเกิดว่ากลับมาดูคลิปนี้อีกครั้ง ก็จำไว้ว่ามึงผ่านอะไรมาบ้างเนาะไอซ์ทียังไงก็รักเขาให้มากๆนะ แต่สำหรับใครที่เข้ามาดู ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ตามอยู่ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ย ไม่เกิน 2 ปีนี้หรอก <laughs> สำหรับวันนี้ไดอารี่นี้ก็จบเท่านี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามาดูเรื่องราวในชีวิตของเรานะสำหรับเรื่องราวต่อไป อย่างที่บอกไม่เกิน 2 ปีนี้เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปสิ ไปเถอะ ไปกัน <laughs> ไปละ
Everybody loves somebody sometime. Everybody falls in love somehow.